สวัสดีครับ actiongear asia นะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบการยิงปืนนะครับผมรวมถึงหรือชื่นชอบการดูคลิปในการยิงปืนต่างๆเนี่ยผมเชื่อเลยว่าคงจะคุ้นเคยกับเสียงนี้เป็นอย่างดีเลยนะฮะ สำหรับเสียงนี้นะครับผมมันเกิดจากเครื่องที่เรียกว่า Pro Timer Pro Timer คืออะไรนะผม สำหรับคนที่ยิงปืนเป็นประจำนะผมเป็นนักกีฬายิงปืนนะผมหรือชื่นชอบการยิงปืนเนี่ยผมบอกเลยว่าคงจะอธิบายไม่ต้องเยอะนะผมสำหรับเจ้าเครื่องนี้แต่สำหรับมือใหม่นะผมหรือว่าคนที่เพิ่งเข้ามาชื่นชอบศึกษาเกี่ยวกับอาวุธปืนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะผมกับเจ้าเครื่องที่เรียกว่า Pro Timer เนี่ยมันคืออะไรยังไงมันมีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะสำหรับเครื่อง Pro Timer นะครับถ้าเกิดว่าจะให้พูดอธิบายง่ายๆภาษาบ้านๆเลยมันก็คือเครื่องจับเวลานั่นเองมันคือเครื่องปล่อยสัญญาณและจับเวลาสำหรับ ในการยิงปืนแต่ว่ามันมีความพิเศษยังไงนะผมสำหรับเจ้าตัวเครื่องที่เรียกว่า Pro Timer แบบนี้นะครับผมทำไมมันจะต้องค่อนข้างเฉพาะเจาะจงสำหรับใช้งานร่วมกับปืนนะครับผมเราจะใช้เวลานาฬิกาจับเวลานะผมให้คนช่วยจับเวลาแบบนี้ไม่ได้เหรอต้องบอกก่อนนะผมสำหรับเจ้าเครื่อง Pro Timer นะผมนอกจากนะผมมันจะเป็นตัวปล่อยสัญญาณนะผมมันจะเป็นตัวปล่อยสัญญาณให้กับคนยิงปืนแล้วนะฮะเจ้าตัวนี้นะผมมันจะมีการเก็บบันทึกการยิงไว้ด้วยนั่นหมายถึงว่านะผม ถ้าเกิดว่าเราทำการใช้ตัวนี้นะผมเป็นตัวปล่อยสัญญาณนะครับผมในการยิงของเราเนี่ยมันจะจับเสียงปืนนะครับผมเสียงปืนในแต่ละนัดนะครับผมตั้งแต่นัดแรกยันนัดสุดท้าย อธิบายง่ายๆก็คือถ้าสมมติเราทำการยิง10นัดนะครับผมมันก็จะทำการจับทั้ง10นัดเลยนะผมว่าตั้งแต่เสียงปืนนัดแรกที่มันดังไปเนี่ยจนถึง นัดที่10นะครับผมที่มันดังเนี่ยมันเป็นเวลาทั้งหมดกี่วิและในช่วงเวลานั้นนะครับผมระหว่างนัดที่1นัดที่2นะครับผมนัดที่2ไปนัดที่3นะฮะ ในเวลาช่วงระหว่างนั้นเนี่ยเราทำการยิงโดยใช้เวลาเท่าไหร่โดยสิ่งนี้นะผมเขาจะเรียกว่าเป็น sprint นะครับผมมันจะเป็น sprint ของแต่ละนัดนะฮะว่านัดที่1นะผมเราอาจจะยิงในเวลาที่ 0.5 วินาทีนะครับผมนัดที่2นะผมเราจะยิง กระสุนลั่นออกไปใน นัดอาจจะที่1วินาทีนะครับผม sprint นะครับผมมันเลยจะห่างกันอยู่ที่ 0.5 วิประมาณนั้นนะฮะ
3.51 เวลาชักปืน 1.3 speed เร็วสุด 0.21 Precision speed ตัวไกล 0.59 Precision จากเหล็ก 0.7 Precision
และแน่นอนนะผมพวก Pro Timer แบบนี้ที่มันออกแบบมาสำหรับปืนนะครับผมความ sensitive นะผมในการจับเสียงปืนเนี่ยมันจะค่อนข้างดีมากๆนะฉะนั้นนะผมความ delay นะผมหรือความผิดพลาดนะผมมันจะไม่ค่อยมีซึ่งมันจะค่อนข้างดีกว่านะผมสำหรับถ้าเกิดว่าเรานำมือถือนะผมไปโหลดเป็นแอปพลิเคชันนะผมที่มันเป็นตัวจับเสียงอะไรแบบนั้นนะผมหรือว่าจะมานั่ง กดเวลาด้วยตัวเองแบบนั้นนะผมก็คือมันจะมีการ delay ต่างๆนะครับผมทำให้การเก็บข้อมูลต่างๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่ากับเครื่องที่มันเป็นพวก Pro Timer โดยเฉพาะแบบนี้ซึ่งอุปกรณ์นี้นะผมเจ้าตัว Pro Timer เนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานเลยนะสำหรับคนที่ชื่นชอบการยิงปืนนะครับผมแล้วก็พวกนักกีฬายิงปืนต่างๆนะฮะและแน่นอนนะผมไม่ได้ใช้ในแค่ภาคพลเรือนนะครับผมในการฝึกซ้อมนะผมของหน่วยงานรักษากฎหมายหรือว่าในส่วนของกองทัพนะผมหรือว่าหน่วยงานที่ใช้งานอาวุธปืนต่างๆนะผม Pro Timer นะผมก็ถูกเลือกใช้ในการฝึกซ้อมด้วยซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมมันเป็นการจับนะครับผมเวลาในแต่ละวินะครับผมตั้งแต่เราชักปืนความเร็วในการชักปืนความเร็วในการลั่นกระสุนปืนนะผมการความเร็วในการยิงต่อเนื่องในแต่ละนัดนะฮะเจ้าตัวนี้นะครับผมมันเป็นอุปกรณ์ที่ทำการบันทึกไว้หมดเลยนะฮะโดยข้อมูลต่างๆนะผมที่เจ้าตัวเครื่องพวกนี้มันบันทึกเอาไว้นะครับผมก็เป็นการนำมาพัฒนานะครับผมผู้ใช้งานอาวุธปืนนะครับผมเพื่อใช้ในการฝึกซ้อมนะครับผมเพื่อให้รู้ตัวเราเองนะผมให้รู้ของผู้ฝึกนะครับผมว่าการยิงปืนเนี่ยเราทำเวลาได้ขนาดไหนนะฮะและนั่นนะครับผมคือ Pro Timer นั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ผมบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าคนที่สนใจในกีฬายิงปืนนะครับผมถือว่าเป็นอุปกรณ์ชิ้นแรกๆนะผมที่ควรมีไว้นะที่ควรมีไว้สำหรับใช้ในการฝึกซ้อมนะครับแล้วก็สำหรับเจ้าตัว Pro Timer นะผมมันก็จะมีรูปร่างลักษณะขนาดแตกต่างกันไปนะผมแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อแล้วแต่แบรนด์อะไรพวกนั้นนะครับผมอย่างตัวที่ผมถืออยู่ตัวนี้นะผมมันจะเป็นตัวของ Shooter Global นะฮะเป็นรุ่น SG Timer GO นะครับผมก็จะมีขนาดปุ๊กลุกน่ารักนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะมาอธิบายฟังก์ชันแล้วก็การใช้งานของเจ้าตัวนี้กันในตอนท้ายแล้วกันนะครับผมแต่ต้องบอกเลยนะผมเจ้าตัว Shooter Global นะครับผมมันเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะผมที่ผมชอบมากๆเลยกับฟังก์ชันของมัน สำหรับในด้านการใช้งานนะผมกับเจ้าตัวอุปกรณ์ที่เรียกว่า Pro Timer พวกนี้นะครับผม ก็มันการใช้งานก็ง่ายๆนะครับผมมันก็จะมีปุ่มกดนะผมในการปล่อยสัญญาณนะผมกดปุ๊บแล้วมันจะ มีเสียงปี๊บแบบนี้นะผมเป็นสัญญาณให้กับผู้ยิงนะผมทำการใช้งานอาวุธปืนนะผมหรือว่าสตาร์ทต่างๆนะผมมันก็เป็นอุปกรณ์สำหรับใช้งานสตาร์ทอะไรพวกนั้นนะผมในการเล่นกีฬาอะไรแบบนั้นนะผมแต่ว่าแค่ว่ามันจะจับเสียงปืนนะฮะ โดยการใช้งานนะผมมันก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายแบบนะผมโดยเฉพาะอุปกรณ์พวก Pro Timer นะผมที่มัน มีฟังก์ชันค่อนข้างการใช้งานค่อนข้างหลากหลาย การใช้งานแบบแรกง่ายๆเลยนะผมถ้าเกิดว่าสมมุติคุณยิงปืนคนเดียวนะผมฝึกซ้อมคนเดียวนะผมอุปกรณ์พวกนี้นะผมมันก็จะมีอุปกรณ์ มันจะมีในส่วนของในการติดตั้งเข้ากับเข็มขัดเกี่ยวเสื้อเกี่ยวอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะครับผมมาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เหน็บไว้กับตัวนะฮะแล้วเราก็กดปล่อยสัญญาณนะครับผมแล้วก็ทำการซ้อมยิงนะฮะ โดยตัวนี้นะครับผมพวก Pro Timer นะครับผมพวก Pro Timer ผมมองว่าน่าจะ Pro Timer ทั้งหมดแหละมันสามารถตั้งสิ่งที่เรียกว่า delay ได้นะครับผมก็คือเราสามารถ กดเลือกนะมันจะเป็นโหมดฟังก์ชันนะฮะ มันจะเป็นพวกโหมดฟังก์ชันนะครับผมก็คือเราสามารถ กดเลือกได้นะครับผมว่าเราจะให้มันเป็น delay หรือว่าเป็นแบบ instant นะผม instant ก็คือเรากดปุ๊บมันจะปี๊ดเลยนะฮะ แต่เราสามารถเลือกได้นะผมว่าอยากให้ delay สัก กี่วินะครับผมอันนี้จะเหมาะค่อนข้างเหมาะนะผมสำหรับคนที่แบบใช้งานคนเดียว หรือนะครับผมจะให้มันแบบ advance ขึ้นมานิดนึงนะผมเราสามารถตั้งแบบ random ได้นะครับผมก็คือมันจะ random ช่วงระหว่าง 2 วิ 4 วิ 5 วิอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็คือเราจะไม่รู้นะผมว่าสัญญาณมันจะกดเริ่มต้นตอนไหน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานคนเดียวเนี่ยการตั้ง delay แบบ random เนี่ยมันจะค่อนข้างได้รับความนิยมมากกว่านะฮะโดยตัวนี้นะผมมันก็จะอย่างที่ผมบอกไปนะผมมันก็จะจับเวลาในการยิงนะครับผมยิงนัดแรกนะผมกับยิงนัดสุดท้ายนะผมช่วงเวลาระหว่างนั้นเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่นะผมช่วงเวลาระหว่างนัดนะผมหรือ split นะผม split ระหว่างนัดเนี่ยเราใช้เวลาการยิงต่อเนื่องเนี่ยมันห่างกันกี่วินะฮะการใช้งานอีกแบบนะผมก็คือคุณจะต้องมีพรรคพวกมีพวกมีฝูงมี buddy นะครับผมคอยถือจับเวลาไว้ให้นะครับผมแบบนี้มันจะดีตรงที่ว่าบางทีเราตั้งเป็น instant นะครับผมการกดการปล่อยให้สัญญาณเนี่ยการ random มานั้นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่คนปล่อยเลยนะฮะ
โอเคครับ มีหนึ่งจุดตัวนี้นัดแรก 1.35 standby 1.0
อันนี้นะผมก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะผมของเจ้าตัว พวก Pro Timer นะครับผมการใช้งานมันก็จะเนี่ยมีประมาณนี้นะครับโอเคมาพูดถึงการใช้งานไปแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะมาขอแนะนำกับเจ้าตัวนี้กันซะหน่อยนะครับผมเจ้าตัวนี้นะผมเป็น Pro Timer ของ Shooter Global โดยตัวนี้นะผมเป็นรุ่น SG Timer GO นะครับผมจะเป็นเจ้าตัว ไซส์ ปุกลุกน่ารักนะผมพกพาง่ายนะครับผมโดย Pro Timer ของแบรนด์ Shooter Global ตัวนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าเป็นหนึ่งใน Pro Timer ที่ถูกใช้งานอย่างนิยมมากๆนะผมในวงการยิงปืนทั่วโลกเลยนะฮะ เจ้าตัวนี้นะครับมันมีความพิเศษอะไรอย่างไงกันบ้างนะผมต้องบอกเลยนะผมแบรนด์ Shooter Global เนี่ยเขาทำมารองรับเรียกได้ว่าแทบทุกตลาดนะผมเกี่ยวกับการยิงปืนเลย ซึ่งตัวนี้นะผมมันจะสามารถปรับโหมดได้นะเดี๋ยว ผมกดให้ดูแล้วกันนะอย่างหนึ่งเลยนะผมที่เจ้าตัวนี้มันสามารถไปได้ทุกตลาดจริงๆนะผมตัวนี้นะผมมันจะมีโหมด จะเขียนว่าAirsoft ใช่ไหมครับผม ใช่แล้วครับผมตัวนี้มันสามารถนำไปใช้งานกับพวกปืนสไตล์ Airsoft กันนะผมหรือพวกปืนอัดลมเบาได้ด้วยนะฮะซึ่งในปัจจุบันนะผมหลายๆประเทศนะผมแม้กระทั่งประเทศที่ค่อนข้างแอนตี้เรื่องปืนนะครับผมกีฬายิงปืนอัดลมเบาเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่ถูกรองรับอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะตอนนี้ซึ่งแน่นอนนะผมมันไม่ใช่ปรับแค่แบบเป็นปืนจริงกับปืนอัดลมเบาแค่นั้นนะครับผมสำหรับ Shooter Global นะครับผมเขาสามารถปรับการตั้งค่าได้ค่อนข้างละเอียดมากนะครับผมคุณสามารถเลือกได้ตั้งแต่ปืนกระสุนพลาสติกใช้ลมเป็นแรงอัดนะครับผมปืน.22นะครับผมปืนพกมาตรฐานนะผม.389 มม.45นะฮะหรือพวกปืนลูกซองแต่ยังสามารถปรับได้เพิ่มมากกว่านี้นะผมคุณอาจจะใช้เป็นปืนแบบพวกสไตล์ปืน PCC นะครับผมก็คือเป็นปืนที่รูปทรงคล้ายๆปืน SMG นะครับผมพวกปืน SMG อะไรพวกนั้นก็ได้นะครับผมปืนนะครับผมแม้มันจะใช้กระสุนเดียวกันนะผมแต่ถ้าเกิดว่ามันปืนที่มันเป็นปืนที่มันเป็นปืนยาวอะไรแบบนั้นนะผมเสียงมันก็จะค่อนข้างต่างกันนะผมฉะนั้นนะผมเราสามารถปรับตั้งค่านะผม Pro Timer นะผมให้จับเสียงปืนนั้นๆเนี่ยให้มันค่อนข้างละเอียดเพื่อลดความผิดพลาดนะฮะรวมถึงนะผมถ้าเกิดว่าปืนที่มันใหญ่กว่านั้นล่ะถ้าเกิดพวกปืนไรเฟิลนะผมก็ใช้งานได้ไม่มีปัญหานะผมในต่างประเทศนะผมอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีปืนไรเฟิลกันเป็นปกติอยู่แล้วนะครับผมเอาอุปกรณ์ชิ้นนี้นะผมก็ถือว่านำไป ใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรเลยนะผมเราสามารถปรับตั้งค่านะผมเลือกใช้งานเป็นปืนแบบพวกประเภทไรเฟิลนะผมพวกประเภทปืนพกปืนลูกซองแบบนี้นะผมอยู่ที่เราจะเลือกใช้งานได้เลยนะฮะและไม่ใช่แค่นั้นนะผมสำหรับ Shooter Global นะฮะผมเจ้าตัวนี้นะผมเราสามารถต่อเข้ากับแอปมือถือได้ด้วยซึ่งมันจะช่วยให้การใช้งานเนี่ยง่ายขึ้นเยอะ มากๆเลยนะผมก็ โดยทางแอปนะผมมันจะรองรับหมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็น พวก iOS หรือว่าพวก Android นะอะไรต่างๆนะครับ โดยนี้นะผมอันนี้เป็นหน้าต่างคร่าวๆนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเราสามารถเลือกปรับได้นะผมว่า เราต้องการใช้งานแบบไหนยังไงนะผมปรับตั้งค่า delay นะผมปรับ sensitive ของเสียงจะเห็นได้อย่างหนึ่งนะผม gun type นะผมตัวนี้มันสามารถเลือกปรับได้เลยนะผมว่าคุณใช้งานกับเป็นปืนประเภทไหนนะฮะ และความพิเศษอีกอย่างนะผมของเจ้าตัว shooter global นะครับผม นอกจากอย่างที่ผมบอกไปมันมีแอปในการปรับในการเลือกปรับตั้งค่าการใช้งานให้มันง่ายขึ้นแล้วใช่ไหมครับผมแน่นอนนะครับผมเรากดผ่านแอปได้เลยนะเราสามารถกดบางทีกดสตาร์ทผ่านแอปอะไรพวกนี้ได้เลยไม่มีปัญหานะครับผมเราจะได้ไม่ต้องมานั่งกดปุ่มอะไรพวกนี้นะฮะเราสามารถหรือให้คนที่ให้เพื่อนกดนะครับผมผ่านมือถืออะไรแบบนั้นนะผมไม่ต้องมานั่งกดเองก็ได้เหมือนกันนะและอีกฟังก์ชันอันนึงนะครับผมเจ้าตัวนี้นะผมในแอปของมันเนี่ยเราสามารถต่อเข้าโหมดถ่ายวิดีโอของมันได้ด้วยโหมดถ่ายวิดีโอนะครับผมเมื่อเชื่อมต่อกับ Pro Timer ของ Shooter Global เนี่ยก็คือเราสามารถเห็นเวลาต่างๆนะผมอยู่ในคลิปเลยนะผมไม่จำเป็นจะต้องมานั่งจดบันทึกเองนะผมสำหรับคนที่ ต้องการนำไปวิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมนะผมหรือว่าต้องการนำไปโพสต์ลงโซเชียลมีเดียนะผมหรือว่าต้องการทำการบันทึกในการยิงเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องมานั่งจดบันทึกที่ไอตัวหน้าจออะไรพวกนี้นะผมแล้วก็นำไปตัดต่อใส่เลขใส่อะไรนะผมในคลิปเองนะผมตัวนี้นะผมเลขมันจะขึ้นนะเลขมันจะขึ้นมาในคลิปนั้นๆเลยนะฮะแล้วก็เลขมันก็จะตรงกับที่ตัว Pro Timer เนี่ยจับเลยนะฮะ
9 ก็คือเคลียร์ปุ๊บเหนียว ไม่เร็วเคลียร์ฉาก ready 1.61 เร็วเลยอะเร็วมาก 1.61
ซึ่งอันนี้นะผมบอกเลยนะผมเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะสำหรับคนที่ต้องการนะผมถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะผมเพื่อนำไปวิเคราะห์เพื่อทำการฝึกนะหรือว่าคนที่อาจจะเป็นสายโซเชียลนิดนึงนะผมต้องการนำไปโพสต์ลงในโซเชียลมีเดียต่างๆอะไรพวกนั้นนะผมเราจะได้เวลาที่มันเป๊ะๆเลยนะผมนำไปให้ดูนะผมหรือว่านำไปโพสต์ โชว์ความขิงความเร็วในการยิงอะไรพวกนั้นนะผมหรือว่านำไปให้ช่วย ให้คนอื่นนะผมช่วยในการวิเคราะห์นะผมเพื่อทำการปรับปรุงในการยิงของตัวเอง ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมกับการใช้งานของเจ้าตัวพวก Pro Timer นะครับผมก็บางทีนะผมก็หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นแค่ตัวจับเวลานะผมยิงนัดที่ 1 จนนัดสุดท้ายเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่อะไรแบบนั้นใช่ไหมฮะแต่ว่าพวกนี้นะผมมันสามารถปรับเป็น เขาเรียกไง time limit ได้ด้วยนะครับผมก็คืออาจจะเป็นการยิงแบบ challenge นะครับผมหรือว่าอาจเป็นการฝึกจำลองสถานการณ์ต่างๆนะผมว่าภายในเวลากี่วินาทีเนี่ยเราต้องทำการยิงให้ได้นะผมหรือว่าภายในเวลาไม่เกินกี่วินาทีนะผมเราทำการยิงได้จำนวนทั้งหมดกี่นัดนะฮะวันนี้ผมจะลองยิงแบบ2นัดภายใน2วินาทีนะครับผมโดยชักออกมาจากซองนะฮะ
Ready.
โอเค เวลาทั้งหมดนะผมที่ยิงไปนะ ก็จะเป็น 1.44 นะผมในนัดที่2นะฮะ ซึ่งอันนี้นะผมก็เป็น โหมดการใช้งานและฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆนะผมของ Pro Timer ของ Shooter Global นะครับผมโดยเจ้าตัวนี้นะผมเป็นรุ่น SG Timer GO นะครับผมตัวปุ๊กปิ๊กน่ารักนะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เป็นการพามารู้จักกับอุปกรณ์ที่เรียกว่า Pro Timer นะผมเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะผมที่ผมบอกเลยว่าคนที่สนใจในกีฬายิงปืนนะผมเป็นนักกีฬายิงปืนหรือว่าต้องการฝึกฝนการใช้งานอาวุธปืนอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยควรมีติดกันไว้สักเครื่องหนึ่งนะฮะโดยเฉพาะนะผมเครื่องที่มันมีฟังก์ชันฟีเจอร์นะผมที่มันค่อนข้างใช้งานได้หลากหลายนะผมอย่างเจ้าตัว Shooter Global ตัวนี้นะฮะก็สำหรับคนที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะผมสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะเดี๋ยวผมตอบไปไหนได้จะเข้ามาตอบละกันนะครับผมแต่สำหรับคนที่สนใจนะผมอุปกรณ์ พวก Pro Timer ต่างๆนะผมก็สามารถติดต่อมาได้ทาง Line @ActionGear นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าเกิดว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ได้นะครับครั้งหน้าจะมีอะไรมาให้รับชมได้อีกก็สามารถรอติดตามกันไว้ได้เลย และสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณ GM Well นักกีฬายิงปืนรณยุทธทีมชาติชุดปัจจุบันด้วยนะครับ ในการมาแนะนำการใช้งาน Pro Timer แล้วก็มาช่วยในการฝึกซ้อมยิงปืนในครั้งนี้
Stand by 118.